ครับยังจำกันได้ไหมครับห้าวันก่อนหน้านี้มันมีจระเข้ที่ชื่อว่าเจ้าบ่อนะเจ้าบ่อฮะมันเป็นจระเข้ภายในคณะละครแสดงใช่ไหมครับมันปรากฏว่ามันหลุดฮะหลุดลงไปแม่น้ำปิงในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับแต่ว่าล่าสุดครับทางเจ้าหน้าที่ประมงนั้นก็สามารถจับเจ้าบอดได้แล้วครับ เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดนครสวรรค์ครับนี่ต้องถ่ายภาพนี้ฮะเพื่อเป็นหลักฐานกันหน่อยครับร่วมกับเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยหลวงปู่พิมพาครับไปจับจระเข้ที่ชื่อว่าเจ้าบอดได้แล้วที่บริเวณริมน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับห่างจากจุดที่หลุดไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับมันหลุดจากที่กักขังลงแม่น้ำปิงบริเวณวัดหูกวางในพื้นที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ เจ้าหน้าที่ทีมชุดจับจระเข้ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราครับก่อนที่จะจับมันได้มีคนไปเห็นเจ้าบ่อนะฮะมันว่ายน้ำหนีข้ามไปอีกฝั่งฮะจึงเชื่อว่ามันน่าจะหวาดระแวงและก็ตกใจสุดๆจากการถูกไล่ล่าถูกติดตามครับมาหลายวันส่วนทางเจ้าหน้าที่ก็มีการวางแผนกันก่อนครับที่จะไล่ตามไปจับครับแต่ละคนก็พยายามค้นตามหากันจนถึงมืดและในที่สุดก็พบเจ้าบ่อนะฮะมันคงเหนื่อยมันย่ามใจโผล่ตัวออกมาริมฝั่งเหมือนนั่งชิลๆสบายใจแบบนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำเอาปืนฉมวกฮะที่มีเชือกผูกกับแกลลอนพลาสติกฮะยิงใส่ที่หางของเจ้าบอดเพื่อจะได้เห็นทิศทางของมันถ้าเกิดมันหนีไปใช่ไหมฮะเราจะได้เห็นแกลลอนน้ำอยู่ใช่ไหมฮะโดยสุดท้ายก็สามารถจับตัวมันได้นะครับปิดฉากภารกิจห้าวันในการจับจระเข้เจ้าบอดตัวนี้ครับเบื้องต้นจับมาแล้วก็มีการตรวจสอบพบว่าเจ้าบอดฮะลำตัวความยาวอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรครับฟันก็ถูกตัดไปนะฮะมีการตัดเล็บตาบอดอยู่ที่ข้างซ้ายแต่ยังมีความแข็งแรงอยู่ครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ประมงชุดจับกลุ่มฮะนำเจ้าบอดไปพักฟื้นที่บ่อปูนบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ครับเพื่อทำการเช็คสุขภาพและก็ตรวจเลือดพร้อมเตรียมฝังชิปติดตามตัวฮะและเมื่อแข็งแรงดีครับก็จะให้มันอยู่กับเพื่อนๆจระเข้ตัวเมียภายในบึงบอระเพ็ดต่อไปครับตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำนะฮะก็คงสบายใจขึ้นแล้วนะครับหลังจากเจ้าบอดถูกจับตัวได้ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ TNN ประเด็นใหญ่ช่อง สิบหก นะครับอย่าลืมนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์นะครับในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่คุณผู้ชมฮะจะไม่ได้พลาดนะครับรายการที่สำคัญครับทั้งรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายด้วยครับ